สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับสำหรับโจนาธานกับโอกาสอีกครั้ง เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าโจนาธานเข็มดีเซนเตอร์ฮาฟอนาคตไกลเชื้อสายไทยเดนมาร์กจะเป็นหนึ่งในทัพช้างศึกชุดซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามนะครับสำหรับผมนั้นถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราได้ปราการหลังฝีเท้าดีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อลุ้นเหรียญทองในครั้งนี้นะครับ โจนาธานเข็มดีนะครับมีครบครับสำหรับคุณสมบัติของการเป็นกองหลังชั้นยอดรูปร่างสูงใหญ่กว่า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรลูกกลางอากาศหายห่วงอ่านเกมดีสกัดแม่นยำที่สำคัญอายุก็เพิ่งจะ สิบเก้า ใกล้จะ ยี่สิบ แล้วนะครับปัจจุบันเขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ โอ บี โอเดนเซ่ สโมสรในลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วอนาคตโชติช่วงชัชวาลทีเดียวเชียวแต่อีกมุมหนึ่งหากใครได้ติดตามข่าวสารของวงการลูกหนังไทยแบบใกล้ชิดคงจะพอทราบกันดีว่าทัวร์นาเมนต์ซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ ที่เราได้แชมป์มีห้วงเวลาหนึ่งที่ทัพช้างศึกมีปัญหาภายในซึ่งคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยก็คือโจนาธานนี่แหละจุดเริ่มต้นของเขากับทีมชาติไทยเริ่มต้นที่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ไปเล่นเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่มองโกเลียในทีมชุดนั้นเขาถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆเพราะในรุ่นราวคราวเดียวกันและจากที่เห็นผลงานก็ถือว่าสอบผ่านแบบฉลุยเลยฟอร์มแบบนี้แหละทำให้ถูกสื่อทุกสำนักคาดการณ์ว่าโจนาธานจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทีมชาติไทยต่างหามาแสนนาน นับถอยหลังไป สิบถึงยี่สิบ ปีหรืออาจจะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยด้วยซ้ำนะครับที่ทัพช้างศึกขาดแคลนเซนเตอร์ฮาฟที่สามารถแบกความหวังได้ตรงนี้ไม่ได้ดูแคลนผู้เล่นในยุคเก่าๆนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยยิ่งในห้วง หกถึงเจ็ด ปีหลังสุดนี่ยิ่งอาการหนักเลยถึงขั้นต้องเอาธนบุญเกษารัตน์ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ลงมายืนเป็นปราการหลังตัวกลางซะจนเสียของ ดังนั้นเมื่อผลงานของโจนาธานในเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่มองโกเลียดูมีสง่าราศีออร่าซูเปอร์สตาร์จับเป็นเหตุให้เขาถูกเลือกติดทีมชุดซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ ที่ไปแข่งกันที่สิงคโปร์นะครับ ทีมชุดนี้อเล็กซานเดร์โพกิงแม่ทัพใหญ่เรียกเซนเตอร์ฮาฟอาชีพมาสี่รายคือมานูเอลทอมเบียเอเลียสดอลละปอวีตันทาเตมีและโจนาธานโดยมีกฤษดากาแมนที่เล่นกองกลางตัวรับกับชมเบลีเป็นอีกคนที่สามารถถอยหลังต่ำได้ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรหรอกครับกระทั่งจู่ๆโจนาธานโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมของตนเองว่าเข้าโรงพยาบาล ห่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นโพกิ้งซึ่งเป็นกุนซือบอกว่าลูกทีมของตนเองไม่เป็นอะไรมากแต่เมื่อถูกถามว่าเขาพร้อมจะลงสนามหรือไม่เทรนเนอร์เชื้อสายบราซิลเยอรมันกลับไม่สามารถตอบได้เพราะความแปลกของเหตุการณ์นี้นี่แหละครับทำให้บรรดานักข่าวทั้งที่ติดตามไปที่สิงคโปร์ รวมทั้งที่ไทย ต่างไปซ่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นในแคมป์นะครับ ตามรายงานระบุว่าสาเหตุที่แท้จริง น่าจะมาจากที่โจนาธานไม่พอใจกับการที่ตนเองไม่ได้อยู่ในตัวเลือกแรกๆของทีม รวมถึงเรื่องของการเข้ากับบรรดาซีเนียร์ของทัพช้างศึก นั้นเป็นไปในทิศทางลบ มุมนี้มองได้สองแง่นะครับ หนึ่ง คือเขามั่นใจในฝีเท้าของตนเองมาก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี แต่อีกมุมหนึ่งมาแสดงให้เห็นว่ากองหลังวัย สิบเก้า ปีไม่ให้เกียรติโค้ชและเพื่อนร่วมทีมเท่าที่ควร อาจจะจริงครับฝีเท้าของโจนาธานคงจะดีกว่าเพื่อนๆ แต่ในแง่ของประสบการณ์ และความเจนจัดในภูมิภาคอาเซียน ก็ต้องให้โค้ชเป็นผู้ตัดสิน สุดท้ายก็เลยกลายเป็นโจนาธานต้องกลับเดนมาร์กตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์เริ่มได้ไม่กี่วัน เพื่อป้องกันปัญหาภายใน ก่อนที่ภายหลังจะมีแถลงข่าวกันยกใหญ่ การกระทำของโจนาธานไม่ค่อยถูกนัก แต่เขาเพิ่งจะ สิบเก้า เท่านั้น ยังต้องเรียนรู้อีกมากมาย ซึ่งผมว่าหลังจากกลับไปเดนมาร์กทั้งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ และรวมไปถึงโพกิ้ง ก็คงต้องต่อสายพูดคุยเพื่อเคลียร์ใจอยู่พอสมควร ผิดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกคนพร้อมให้อภัยเสมอ การกลับมาติดทีมชาติชุดซีเกม ผมคิดว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของโจนาธาน ที่จะได้ละลายพฤติกรรมที่ผ่านมา แม้ว่าทีมชุด ยู ยี่สิบสาม จะเป็นรุ่นใกล้ๆกัน แต่เมื่อเรื่องราวในแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่หลุดออกไป เป็นไปไม่ได้หรอกที่นักเตะจะไม่พูดกันปากต่อปาก ดังนั้นทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนาม จึงเป็นเวทีที่เขาจะได้โชว์ฝีเท้าให้ประจักษ์ รวมทั้งยังเป็นการเคลียร์ใจกับเพื่อนๆ ว่าตอนนี้ตนเองเป็นไปแล้ว ผมหวังเหลือเกินว่าซีเกมหนนี้จะทำให้โจนาธานแจ้งเกิดในฐานะอนาคตใหม่ของทีมชาติไทย แล้วก็หวังอีกเช่นกันว่าเขากับเพื่อนร่วมทีมจะเข้ากันดี ก่อนจะต่อยอดไปสู่ทีมชุดใหญ่ในภายหน้า แต่ถ้าเกิดปัญหาเดิมๆ สามสอง อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ มาดามแป้งจัดให้ สองสี่แข้งลูกครึ่งลีกยุโรปที่อาจตอบรับช่วยทัพช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับ ที่เข้ามายกระดับวงการฟุตบอลไทย กับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทย ที่ไม่ว่าจะชุดเล็กหรือชุดใหญ่ หญิงแกร่งรายนี้เต็มที่กับทุกบทบาท ล่าสุดในชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม มีคิวลงแข่งในรอบแบ่งกลุ่ม สาม เกมดังนี้ วันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยพบกับเวียดนามที่บุญยอดกอสเตเดียม วันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยพบกับมาเลเซียที่บุญยอดกอสเตเดียม และวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ไทยพบกับเกาหลีใต้ที่ปักตากอสเตเดียม ทว่าศึกใหญ่ระดับทวีปแบบนี้มาดามแป้งต้องการจัดเต็มขุมกำลังนักเตะฝีเท้าดีไม่ใช่เฉพาะแค่ในไทยแต่ขอเล่นใหญ่ดึงแข้งนอกทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะนักเตะลูกครึ่งที่ค้าแข้งในทวีปยุโรป ถึงขั้นต่อสายตรงไปยังผู้ปกครองด้วยตนเองก่อนหน้านี้นะครับเราเคยมีนักเตะลูกครึ่งฟอร์มดีกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่สร้างเสียงฮือฮามาแล้วเมื่อปีก่อนอาทิโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแต่วันนี้เราจะพาไปดูสีตัวความหวังใหม่ที่ค้าแข้งในลีกยุโรปและอาจจะตกปากรับคำมาช่วยทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง กลางปีนี้นะครับไปเริ่มกันที่คนแรกนะครับมาเซลซิกฮาร์ดได้ยินชื่อกันมานานแล้วสำหรับน้องชายแท้ๆของอเล็กซานเดอร์กสิดิตซิกฮาร์ดนักเตะของโพลิเทโล เอฟ ซี ในศึกไทยลีกเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีกองหน้าลูกครึ่งไทยเยอรมันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรมีดีกรีเป็นถึงอดีตเยาวชนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ของโลกทางนี้น้องมาเซลเกือบจะได้รับใช้ทัพช้างศึกมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ชวดกันทุกทีแต่รอบนี้เมื่อมาดามแป้งต่อสายตรงไปด้วยตัวเองก็มีโอกาสสูงที่กองหน้าของ เอฟ ซี โอชิงจะได้มาโชว์เพลงแข้งให้แฟนบอลชาวไทยได้รับชมนะครับ คนที่สองครับนิโคลัสมิเคลสัน แบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรแข้งรายนี้แฟนบอลไทยหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อแต่ดีกรีฟุตบอลนั้นไม่ธรรมดาเพราะเจ้าตัวเป็นถึงนักเตะตัวหลักของทีม โอ บี โอเดนเซ่ ทีมจากลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กต้นสังกัดเดียวกับโจนาธานเข็มดีสำหรับน้องนิโคลัสนะครับฝีเท้าดีจนถูกทีมชาตินอร์เวย์เรียกรับใช้ชาติมาแล้วทุกชุดไม่ว่าจะเป็น ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และล่าสุด ยู ยี่สิบเอ็ด อีกทั้งยังเคยลงเล่นในนามทีมชาติกับเออร์ลิง เบลฮาลัน มาร์ติน โอเดการ์ดสองดาวรุ่งยอดแข้งของลีกยุโรปมาแล้วอีกด้วย คนที่สาม เอริกคานแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนอายุ ยี่สิบ ปี ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร จะว่าไปแล้วนี่อาจจะเป็นนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นเจ้าตัวมารับใช้ทีมชาติมากที่สุดคนหนึ่งหลังจากเป็นที่พูดถึงกับการย้ายทีมจาก เอ ไอ เค ประเทศสวีเดนไป เอ จี เอฟ อาร์ฮุส ทีมในลีกสูงสุดประเทศเดนมาร์กที่แว่วๆว่ามีการจ่ายค่าตัวถึง สอง ล้านยูโรทำให้แข้งรายนี้เป็นที่จับตามองทันทีโดยน้องคานมีพี่ชายที่ค้าแข้งในไทยอย่างออสการ์คานนักเตะของสงขลา เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสามโซนใต้และด้วยฝีเท้าที่ฉกาจเจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาตินอร์เวย์ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อย และคนที่สี่ จูดสุนซับเบล แฟนบอลไทยน้อยคนนัก ที่จะไม่รู้จักกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบแปด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร แข้งดาวรุ่งของเชลซี ที่มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่มาแล้ว ในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ รอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อปลายปีก่อน ในเกมที่เชลซีบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ และด้วยฝีเท้าระดับสโมสรแชมป์ยุโรป น้องจูดถูกทีมชาติอังกฤษเรียกรับใช้ชาติมาแล้วทุกชุด เริ่มตั้งแต่ ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบแปด และ ยู สิบเก้า และแม้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากที่เจ้าตัวจะเลือกใช้ทีมชาติไทย แต่หากมาดามแป้งทุ่มเทขนาดนี้ เราต้องมาลุ้นกันว่าน้องจูดจะเปลี่ยนใจหรือไม่